สวัสดีครับเราก็อยู่ในเกม ARK มือถือหรือ ARK Mobile กันอีกครั้งนะครับตอนนี้พี่ก็อยู่ที่ริมชายหาดนะอยู่กับเจ้าแก๊งอโลนะครับ พี่ก็ขี่เจ้ากริฟฟินมาด้วยเนาะ นี่ก็คืออโลนะครับยังอยู่ครบดีอยู่ด้วยกัน9ตัวนะ ยืนกระจัดกระจายอยู่ริมชายหาดแถวตรงกรงจับกีก้าที่พี่เคยสร้างไว้นะครับ โอเคเดี๋ยววันนี้ ที่ผ่านมานะพี่ล่อเจ้ากิก้าลงมาจากเขาแล้วนะเดี๋ยวขี่เจ้ากริฟฟินไปดูแล้วกัน โอเคเดี๋ยววันนี้เราจะเอาเจ้า กองทัพอโลนะไปไขว้กับกิก้าเลยไปบิน กริฟฟิน กิก้า นู่นไง ตัวใหญ่อยู่ริมชายหาด ไปเดี๋ยวบินไปโฉบดูสิมันยังไม่เห็นเรานะครับอย่างนี้ เลเวล8นะ เดี๋ยวพี่ขอใช้ปืนลูกซองตอดมันก่อนแล้วกันเนาะ ตอดมันก่อนถ้าเต็มๆเนี่ยอโลพี่น่าจะสู้ไม่ได้ยิงไป มันเห็นเราแล้วนะ เอาไงดี เราก็ต้องไล่ยิงเนี้ยมันยังตามเราอยู่นะเนี่ยโหยเกือบกัดโดน โอเคเอาไงดี เราจะต้อง บินลงน้ำเลยดีกว่า ให้มันลงมาในน้ำนะมันจะได้เคลื่อนไหวตัวลำบากมันเห็นตัวอื่นอยู่ อย่าไปกัดฝูงอโลเรานะขอยิงตอดหน่อย ขอยิงหน่อย แล้วก็ยิงต่อ ยิงเห็นเราแล้วใช่ไหม มา เดี๋ยวพาลงน้ำเลยดีกว่า มันจะได้ มันว่ายน้ำไม่ค่อยเก่งนะว่ายน้ำช้านะ แต่ถามว่ามันก็ยังกัดแรงอยู่ในน้ำเอามาในนี้จะได้กลับตัวแล้วก็จะได้ยิงในน้ำไปเลย เนี่ยมันเคลื่อนไหวค่อนข้างช้าแล้วก็ยิง เกือบจะเป็นเป้านิ่งโอเค มันบังอ่ะ ยิงไปน่าจะโดนอยู่โอเค มันอ้อมไปทางนี้นะ อ่ะบิน หลบมาทางนี้ มาลึกหน่อยดิ โอเค แล้วก็ ยิงไป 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 เติมกระสุน มันหลบไปไหนยิงไปโอ้โดนน่าจะโดนปลานะเมื่อกี้ โอเค นี่ไงเอ้ย กิฟฟินมันบังอ่ะ โอเค กลับตัวแล้วก็ ยิงไป ยิงไป อยู่บนหลังกิฟฟินปลอดภัยอยู่แล้ว เติมกระสุน ปืนเราจะพังก่อนไหมเนี่ย มาด้านหน้าแล้วยิงสิครับยิงสิครับ อ้อมมาทางนี้ กลับตัว แล้วก็ ยิงไป เหมือนเราจะบินต่ำเกินไปนะเมื่อกี้ โอเคเราก็ เอาไงดี มันยังตามมาอยู่อ่ะอย่าเพิ่งไปใกล้แถวอโลดีกว่าเนาะ อ่ะมา ยิงไป ยิงอีก มายังตามมาอยู่นะตามมาเรื่อยๆไม่ให้ขึ้นบกหรอก อยู่ในน้ำมันเคลื่อนไหวค่อนข้างจะช้าค่อนข้างจะเป็นเป้านิ่งอ้าว ไปไหนแล้วเนี่ย อ๋ออยู่ใต้ท้องเรานะ มายังตามเรามาอยู่นะครับเราก็ ยิงไป ยิงไป โอเคเดี๋ยวต่อไปเรื่อยเลยนะ ต่อไปเรื่อยเดี๋ยวให้มันแบบใกล้ตุยแล้วกันเนาะเดี๋ยวเราค่อยใช้เจ้าอโลมาลุมจัดการ ถ้าไปลุมตอนเนี้ย สู้ไม่ไหวมันกัดแรงมากอโลเราเลือดก็ค่อนข้างจะน้อยยิงไป เฮ้ยต่ำเกินไป ต้องบินสูงไว้หน่อย อ้าวขึ้นบกแล้วเหรอขึ้นฝั่งแล้ว อ้าวหายไปไหน ยิงไป จะไปไหนจะหนีไปไหน มานี้ มันลุมกัดตัวไหนอยู่เหรออ่ะเห็นเราแล้วใช่ไหม เฮ้ยมันเหมือนไปกัดตัวอื่นอยู่นะ น่าจะมีตัวบนชายฝั่งนิดหน่อยยิงไป โอเคมันกัดอยู่นะ กัดอยู่งี้ก็ดี เป็นเป้านิ่ง โดน หมดแล้วใช่ไหมมันพุ่งมาหาเราแล้วนะ ยิง เติมกระสุน ต่ำไปไหมเนี่ยเราขึ้นไปหน่อยดีกว่า เติมกระสุนก่อน ตอดไปเรื่อยกระสุนน่าจะพอนะแต่ ความทนทานของปืนนี่ไม่แน่ใจ เกือบพังแล้วปืนเรา stamina เราใกล้หมดอ่ะเดี๋ยวขอจอดหน่อยแล้วกัน โอเคเฮ้ย โอ้โหมันเห็นเราเนี่ย stamina ขึ้นก่อน เอาไงดี มารีบบินไปห่างๆมันก่อน stamina ถ้าหมด ตอนมันอยู่ใกล้ๆนี่ซวยเลยนะ เดี๋ยวเราจอดตรงนี้โอเค คาดว่า มันเห็นตัวอื่นนะครับมันไปกัดตัวอื่นอยู่โอเค เดี๋ยวขอเวลาจัดการแป๊บหนึ่งนะ โอเคตอนนี้ก็ยิงมาพอสมควรแล้วนะยิง แล้วก็ไล่ยิงต่อไปเรื่อยๆมันทำท่าจะหนีแต่จริงๆมันไม่หนีหรอกมันแค่ไปตั้งหลักนะครับเนี่ยมันก็วนกลับมา ยิงไป แล้วก็ยิงไปเรื่อย ยิงเกือบจะมืดแล้วนะ ปืนเราก็เกือบพังแหล่ไม่พังแหล่ มันเห็นเราไหมเนี่ย มันอ้อมอะไรอะ มันกัดตัวใต้น้ำอยู่นะ ยิงไป อึ๊บ ยังไงเนี่ย ขอบินขึ้นสูงนิดนึงเพื่อความปลอดภัย มาหัวทิ่มแล้วก็ ยิงกดไปเลย ยิงกดไป ยิง โหมันอึดมากเลยอะนี่ยิงมา ตั้งแต่เช้ายังจะค่ำแล้วนะเนี่ย stamina เราต้องคอยดูไว้ด้วยนะไม่งั้นโดนล่อนลงอัตโนมัตินะ ยิง เฮ้ยหลักพันแล้วใช่ไหม โอเค 7,000 กว่าละ แล้วก็ ยิงอีก ตอดอีก อีกสักเอาไงดี อ่ะเอาแค่นี้แหละ เดี๋ยวเราขอไปจอดหน่อย ยังไง ตามเรามา ตามเรามาอยู่นะ โอ้โหพุ่งมาอย่างไวขึ้นก่อน โอ้มันยังดุอยู่เลยอ่ะ เอาไงดี โอเคมันไม่เห็นเราละมันไปกัดตัวอื่น เดี๋ยวเราเรียกฝูงเจ้าอโลเลยแล้วกัน ตามมาเป่านกหวีดรวม เอา stamina ก่อนรอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวจะใช้ฝูงเจ้าอโลนะครับลุมกัดเจ้ากิก้าที่กำลังจะใกล้ตุยนะครับ น่าจะไหวนะไป ตามมาโอเคตามมาเรามาแล้วนะครับ บินตามมา เดี๋ยวเราจะใช้นกหวีดสั่งโจมตี Attack เนาะ ตั้งให้ตรง แล้วก็ไปเลย นี่สั่งไปแล้วนะโอ้โหวิ่งมาเป็นฝูงนะครับอโล มาลากกิก้าไปเลย กัดแล้วหนึ่งตัวฟับฟับฟับ ฟับฟับ ไปสิ เฮ้ยอุ้ย อุ้ยไปแล้วสองเหรอเนี่ย กัดยังไงไหวไหมเนี่ยไหวไหมเนี่ยมาแล้วฝูงใหญ่กัดกัดเฮ้ยตัวนี้จะวิ่งออกมาไหมไปกัดเขาดิ เฮ้ยโอ้โหเหลือแค่3ตัว กัด เหลือตัวเดียวเฮ้ย ไม่ไหวเหรอ โอ้ย ยังไงเนี่ย โอ้โห โอ้โหสลายไปแล้วนะครับฝูงอโล แก เหลือ600กว่า มันยังเห็นเราโอ้ยโดนกัดไปหน่อย ยังดุยังมองเห็นเราอยู่เลยนะ แสบมากใช่ไหมเจ้ากิก้าตัวนี้เดี๋ยวเจอยิงเดี๋ยวเจอยิง แก้แค้นให้ฝูงอโลของเราโหย9ตัวหายเกลี้ยง มา ไปไหน โมโหแล้ว โมโหแล้วยิงเลย หลบไปไหนยิง อ่ะไปไหนแล้วเนี่ย ไปไหนแล้ว เฮ้ย หรือว่ามันตุยแล้วกระเด็นไปไหนแล้วเนี่ย หายไปแล้ว เฮ้ย มันตุยไปแล้วใช่ไหมน้องๆมันน่าจะตุยไปแล้วนะ น่าจะกระเด็นไปแล้วแหละ โอเค พี่ก็เอาเจ้าฝูงอโลมาเป็นอาหารให้เจ้ากิก้าไปนะ9ตัวหายเกลี้ยงหมดเลยอะ โอ้โห หายหมดเลยกิก้านี่สู้ไม่ได้นะอโล มา9ตัวนี่สู้ไม่ได้ หายเกลี้ยง หายวับไปกับตาเจอมันกัดแรงมากนะแล้วมันกัดโดนทิ้งหลายตัวด้วยนะครับ โอเคก็พิสูจน์แล้วนะครับว่าอโลสู้กับเจ้ากิก้าไม่ได้เนาะนี่ขนาดใช้ปืนลูกซองมาตอดพลังไปต้องเยอะเนาะแล้วก็เอามาลุมตอนกันมันใกล้ตัวยังสู้ไม่ได้เลยอะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ